อันนี้นะครับ นายหรือพระศิวกรทรัพย์กันหานะครับ ตามหมายจับของศาลจังหวัดชัยบาดาล นะครับ ผมพันตำรวจเอกวิโรจน์ ตัดโสเนี่ยให้พนักงานสอบสวนไปขอหมาย เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 นะครับ แสดงเหตุผลให้ศาลฟังแล้วเนี่ยศาลออกหมายจับ ชื่อเราถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะ ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานกระทำอนาจารแก่เด็ก อายุยังไม่เกิน 15 ปีโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยใช้วัตถุหรืออวัยวะอื่นใด ซึ่ง มิใช่อวัยวะเพศล่วงล้ำ อวัยวะเพศหรือทวารหนักของเด็กนั้น โดยทำให้ผู้ถูก กระทำเข้าใจว่า ผู้กระทำมีอาวุธปืน หน่วงเหนี่ยวกักขัง หรือกระทำด้วยประการใดๆให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย ครับศาลออกหมายจับ ผมแสดงหมายจับให้ดู อันนี้หมายจับเราถูกไหมครับ โอเคนะครับ
ไม่มีตาสืบชัยบาดาลสักอันเอาไปใส่
รับ
สู้กองปราบไม่ได้กองปราบมาสองคน
หน่อยครับรับหน่อย
อยู่หลังรถหมดเลยครับ
อาจารย์เข้ามา อาจารย์เปา
ตามไปถ่ายรูปหน่อย
ไม่ผมไม่ต้องถ่ายผมไม่ต้องถ่าย
ทำนิ่งเลย
เมื่อกี้จะไปกินอะไรที่ร้านตัดผมเรากินเหล้าขาวอีก
ครับจบครับ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ช่องนี้เลยช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้มาทางนี้ช่อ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 งนี้มาช่องนี้ช่องนี้
อุปกรณ์ครับ การหาอุปกรณ์ครับการหา โดดข้ามรั้วเลยโอ้โห
ยิ่งกว่า